สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมเอาตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซองคือเก่า
จ้า
นะครับสำหรับมือนี้เบิดมือละบุญนำโชคกับเซียนซองนี่ก็สิตาม แนวทางรัฐบาลไทยให้นะครับอ่าหลังจากเงียบๆมาหลายมือแม่นบอกคุณพ่อคุณแม่อ่าบ่ค่อยเห็นบุญนำโชคลงแนวทางไทยเนาะ
จ้า จ้า
รัฐบาลไทยเพราะว่าหยังหูบ่
เป็นยัง
ไปเตรียมชุดนักเรียนเออสิเปิดเทอมแล้ว
เตรียมไปไป
บุญนำโชคนี่ล่ะไปเตรียมชุดนักเรียน แล้วก็พวกชุดเครื่องนอนน่ะนะเพราะว่าสิเป็นผ้าห่มเอ่อหมอนสิเตรียมไปเข้าโรงเรียนไหม
ถ้าสิเขาปอได้อนุบาลบ่
อนุบาล อืม
โอ้เห็นว่าจมจมว่าอยากอยากเรียนอยากกลับไปเรียนอีกนี่มาสั่น
เนี่ย
ถ้าสิเริ่มจากอนุบาลเลยบ่
เริ่มจากอนุบาลอนุบาลเลยเออบ่ต้องเริ่มจากปอสูงสูงมอสูงสูงดอก
โอ้
เออเริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง
จ้า
เอาแน่นๆเลยบัดนี้เที่ยนี่สิเรียนสาขาอันนี้คำนวณเลข
จ้า
เออสิได้มีความรู้มาคำนวณเลขให้คุณพ่อคุณแม่เออ
มันต้องเริ่มจากอนุบาลเลยบ่
แมน
โอ้เนี่ยแล้วก็สิไปกินนมนอนเว้นน้ำเด็กน้อยอนุบาลเนี่ย
แมนแมน
โอ
อืม้
ยอย่าเห็นปานนั้น
คบเพื่อนไหมหาเพื่อนไหมเออเอา
อย่าเห็นจังสั่นหนอคิดเปล่าแล้วมันคือตลกแท้
เออ เป็นหนังเซียนซองความสิเป็นบ้าแล้วคุณพ่อคุณแม่เซียนซอง
โอ้ เอากระเทือเบาตลกเนาะฉันกับหัวเราะอันตัว
ตลกนี่หยังแต่ยังว่าสิไปเรียนไปเตรียมที่หายไปเบิ่งนึงอ่ะล่ะคุณพ่อคุณแม่
อ๋ อ
หลายท่านหลายคนมาเห็นน่ะ บุญนำโชคไปซื้อชุดนักเรียน ซื้อกระเป๋าไหมรองเท้าถุงเท้าเออส่งในกับไม่เออ
ถ้าถ้ามองสินี่
อืม
เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์บอกว่าเอามาโซ่ได้เด้อบุญนำโชคแต่งชุดนักเรียนโซ่นะ
อืม แมน
เพราะว่าฉันเคยเห็นคอมเมนต์หนึ่ง
ว่า
บอกว่าให้เธอน่ะ แต่งชุดเดียวกันกับบ่าวเสี่ยง ออกคลิปคู่กันแน่ว่าซั่น
โอ้ เอ้าเคยอยู่ดิล่ะ
บ่แม่นสิได้ใส่คู่กันอีกหรือซะบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองเฮ็ดให้เบิ่งดอกคุณพ่อคุณแม่อ่ะนะครับสำหรับรัฐบาลไทยก็ยังเหลืออีก หลายเสี้ยนที่บุญนำโชคยังบ่ได้ลงเนาะ
จ้า
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นแนวทางของเซียนสิรินธร
จ้า
นะครับพอเซียนสิรินธรนี่โดยปกติแล้วเพิ่นปล่อยเลขลาว
จ้า
เนาะรัฐบาลลาวแต่เพิ่นก็มีสูตรคำนวณไทย
แมน
อืมเข้าแน่บ่เข้าแน่เออก็บ่เป็นหยังนะครับกับทุกๆเซียนก็เป็นจังซั่นล่ะก็มีเข้ามีหลุดเป็นปกติ
จ้า จ้า
อืมถ้าบุญนำโชคเอามาให้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่มักนำกระจัดถ้าขัดกับพานเด้อนะครับผมสำหรับแนวทางของเซียนสิรินธร
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ครับ
<laughs> ยังบ่ทันได้เว้าอยู่
เอาหมด
โอ้ยเธอฉันก็ว่าอยู่นึกว่าเป็นสิยาวบ่แม่นสิปิดคลิปอย่างเดียวเลยบ่
อืม เออ
หรือว่าอยากไปลองสูตรใหม่แล้ว
บ่แม่นดันคุณบอกคุณแม่ว่ามันอย่าเบาโดนไรว่าซั่นเด้ อืม
เว้าเว้าโดนก็ได้อยู่แต่ขอให้มีตัวเลขนำแหน่บ่แม่นเปิดมาปิดโลด
อืม อืม เอาเอามา เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังจะจัดก่อนนะครับ
จ้ะ
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนสิรินธรนะครับ เออ แยกมาให้บนล่าง เออ บนก็มีทั้งสามตัวทั้งสองตัว
จ้ะ
ล่างก็มีสองตัวนะครับเลขวิ่งเลขหยังครบเอา เบิ้งไปที่บนก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังจะจัดก่อน บนนะครับ เด่นวิ่งไปที่สี่กับศูนย์ อ่าบนเนี่ยพอเซียนสิรินธรบอกว่าเด่นวิ่งไปที่สี่กับศูนย์
จ้ะ
ให้เลขสามตัวนี้มาหาหาง นะครับ เจ็ดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ แล้วก็แปดศูนย์ห้า
จ้ะ
อืมห้าหาง จับคู่เด่นมานี่ จักหางนี่เจ็ดหางนะครับก็มีศูนย์สี่
เจ็ดจ้ะ เจ็ดหาง
ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เก้าสี่ แปดสี่
จ้ะ
ก็สังเกตได้ว่าชุดบนนี่ คือจังพอเซียนสิรินธรว่าให้เด่นมากคือศูนย์กับสี่
จ้ะ
เลขส่วนมากสิติดศูนย์ติดสี่กับไปกันเบิด
จ้ะ
นะครับ แต่ชุดบนนี่เพิ่นให้ตัวเน้นมาอยู่คุณพ่อคุณแม่ อ่าสำหรับเลขสองตัวเด้อก็คือศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
จ้ะ
ถ้ามากกับสิมาตัวนี้ล่ะ สำหรับที่เป็นว่าชอบส่วนตัว
ถูกต้องค่ะ
นะครับ เอาบาดนี้ชุดล่างบาดนี้ ล่างเด่นวิ่งไปที่เจ็ดกับหนึ่งว่าซั่น อ่า ล่างเด่นวิ่งไปที่เจ็ดกับหนึ่ง จับคู่มาห้าหางนะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่
จ้ะ
มักส่วนโตชอบส่วนโต ถ้ามากอะคิดว่าสิมาตัวนี้ละก็คือเจ็ดสาม กับเจ็ดสี่
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นในส่วนล่าง นะครับที่อ่านในฟังเบางหนึ่งนั่น บนล่างแยกไม่อย่างดี
ถูกต้องค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มักบ่มักจังใดกะ พิจารณาเบิ่ง นะครับ อืม แต่ที่สังเกตว่าว่าจะเป็นเลขไทยที่พ่อปล่อยออกมาหรือว่าเลข อ่ารัฐบาลลาวเนาะ
จังใด
พ่อนี่มักสี่อีหลีดิ อืม เล่าสี่แทบทุกมือละ อืม
เพิ่นมาก
เออ
เออ มากอีหลี
อืม
ว่าแต่ตอนถ้าเพิ่นปล่อยถ้าเพิ่นมือใดเพิ่นมักสีนี่
อ่า
แม่นโลดดิ
แมน
โอ้
สีเขาทันทีเลย
จ้ะ
นะครับ สังเกตดีๆโลดคุณพ่อคุณแม่
สีปุ๊บเขาปั๊บโหลดบ่
แมน เออ อ้าวนี่ละปานีสิโชว์หลักฐานเนี่ยแคบนี่นะครับ อันนี้คือเลขแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อเซียนสิรินธรนะครับ
จ้า
บนล่างแยกมาให้ นี่ อาจจะทวนให้ฟังอีกเทียนึงคุณพ่อคุณแม่ อ้าวจับดีๆก่อนนี่ บนเด่นวิ่งนะครับ สี่กับศูนย์ จับคู่โอ้ประมาณจับคู่เลขสามตัวหาหาง
จ้า
นะครับเจ็ดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้า เลขสองตัวครับเจ็ดหาง ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์ห้า ศูนย์เก้าเก้าสี่แล้วก็แปดสี่ แต่ตัวที่พ่อมักคือบุญนำโชควานะครับก็คือศูนย์สี่ กับศูนย์ห้า
จ้า
อันนี้คือในชุดบน อ่าชุดบน ชุดล่างมานี่นี่ ล่างเด่นวิ่งไปที่เจ็ดกับหนึ่ง
จ้า
จับคู่มาห้าหางก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามเจ็ดสี่ อ่ามัก และชอบส่วนโตก็คือเจ็ดสามเจ็ดสี่
จ้า
นี่นะครับ นี่ แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหก ของพ่อเซียนสิรินธรชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นั่นล่ะ ตัวเลขพ่อที่ผ่านมานะครับคุณพ่อคุณแม่กับมีเข่าไม่หลุดเนาะ
จ้า
เข่าแน่หลุดแน่เป็นธรรมดา
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกตินะครับ
จ้า
เพราะว่าตัวเลข ทุกๆสำนักนั่นแหละบ่ว่าสิไผก็ตาม บุญนำโชคกล้าเว้าเลย ว่าเป็นการคาดเดาขึ้นมานะครับผม เป็นการคาดเดาขึ้นมานะครับ แต่คันออกแล้วปั๊บ เออคันรู้ตัวเลขแล้วนี่สิบ่เป็นการคาดเดา เออ
สิเป็นจังได
สิรู้เด้เป็นตัวเลขที่รู้
อ๋อ
ที่ชัดเจน
อ๋อ
นะครับผม อืม
เป็นจังซั่นไป
แมน
จ้า
อืม
คาดเดาเบิดนั่นล่ะไผสิไปฮู้นำว่าเลขสิออกอิหยัง
โอ้ยคัน
ถ้าซั่นก็บ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วล่ะ
เออ
จอบแล้วซื้อแต่เลขกันโลดให้
ขายหน้าแล้ว
รวยน่ะ พูดแล้ว
บ่ว่าจะขายหน้าเด้ขายเมียซื้อเลขความแล้ว เออ
คือว่าเป็นแต่บ่ได้นอนในบ้านแท้เนาะ
นะ
มื้อนี้
ขายเมียซื้อเลขรถแล้ว คันรู้ดินี่คันรู้ล่วงหน้าว่ามันสิออกตัวใดดินี่
โอ้ย
แต่ก็คิดว่าคันขายเมียซื้อเลขนี่สิได้บ่หลายดอกเออค่าตัวเมียก็สิอยู่ประมาณยี่สิบบาทนี่แหละคุณพ่อคุณแม่
โอ้ย แรกนี้
อืม
นอกบ้านเธอบ่ต้องเข้าบ้านเลย
เป็นหนังอ่ะ
ถ้าเว้าแบบนี้
เป็นหนัง
บ่ได้แล้ว
เออ
เว้าบ่ค่อยอยากเข้าหูฉันแล้วตอนนี้
เขายังสั่นเขาดังสั่นบอกว่าไปนะ เออ
มา
เอา
เอา
อืม
อ่าสำหรับอ่าแนวทางรัฐบาลไทยเนาะก็ยังเหลืออีกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของเซียนเลขลาวเนาะตอนนี้ที่ยังบ่ทันได้ลงคลิปก็คือของพ่อเซียนสองห้องนะคะ
ครับ
แล้วก็เซียนโคราชนะคะ
อืม
แล้วก็อาลงนะคะ
อืม
แต่ว่าอาลงนี่ตามให้แล้วนะคะบ่แน่ใจว่าเพิ่นงวดนี้เพิ่นสิปล่อยบ่นะคะ ก็ต้องถาเบิ่งเนาะ
ครับ
มื้อนี้ว่างใดเกาะบุญนำโชคสิไปวัดปูติบอก
ไปวัดปูไปวัดปู
หลังจากนี้เลยไหม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนอาจสิทวนเลข เห็น เอฟ ซี ถามมายังบ่เห็นเลขดับพระเมืองกาญว่าซั่น
โอ้ โอ้จ้าจ้าจ้า
อาจสิทวนเลขดับพระเมืองกาญให้อีกจักคลิปหนึ่ง
จ้า
เพื่อ หลายท่านหลายคนบ่เห็น
จ้า
สิได้ไปหยิบไปจับถือนะครับผม
จ้า
เอา ตามนี่ล่ะ คุณพ่อคุณแม่เบิดเราดิแน่สิว่า
<laughs> อ่ะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ รับชมคลิปนี้จนจบคลิปเนาะคอยกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาโดยตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ